เข้าไปใหญ่
มีทุกอย่าง ก็คือเตรียมเตรียมทุกอย่าง
ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม
คุณรู้ไหม
ยัง
ว่านี่ต้องแลกกับอะไร
ก่อน
วิ
อยากได้อะไรก็เอาไปเลย
เอออยากได้อะไร
ฉันไม่ได้ทำอะไรจริงๆเชื่อฉันสิ
คุณไม่ได้มาจากมือทำไม
ฉันเปล่านะ ไอ้หมอนั่นมันมานั่งข้างๆฉันเองอะ
ไม่มีมือจับเหรอ่ะ
เชื่อฉันนะปาล์มอะขอฉันไม่นั่งที่นั่งผู้บ่าให้
ว้าวอ่ะลองลองผลักผลักผนังหน้าใกล้ให้พี่เครื่องใหม่เสร็จเลย
นะครับ
ชอบขึ้นประมาณนี้เนาะประมาณนี้พี่เน
เรามาที
ได้เลยสวยมาก
อ่าใช่ใช่
อะไรเยียง ได้สอง มา
เป็นพัก
ขอถ่ายนะคะเป็นยังเงียบและไม่เดินนะคะพื้นมันแข็งแรงพร้อมถ่ายนะคะ
ครับรอนะเท้าเดินนะครับ
มา
น้ำมาแล้ว
มือจับมือ
ฉันสะบัดทิ้งแล้ว จับมือเป็น
จับมือ
ขา
เอาเลย
ฮะ
คอส
ไม่ชอบกินอะไรพวกนี้เลยครับ
อ๋อโอเคไม่รู้แล้วว่าไม่ชอบ
แต่สองเทคผ่านนะ
ผมไม่ชอบกินอะไรพวกนี้น้องพี่เจนผมเลยนะน้องพี่พีผมไม่ค่อยชอบกินอะไรอย่างนี้เลยอ่ะผมแบบ
งั้นเปลี่ยนสีเลย
แต่ผมก็มีสปิริต
เพราะว่ามันที่จริงมันได้แล้วนะ
ผมว่าน้องต้องหลายๆ take ครับ อะไรอย่างเงี้ยต้องหลาย cut ด้วย
สอง
ไม่ไม่มัน
สองเทคต่อครับ
cut หนึ่งอะประมาณสิบ take อย่างต่ำผมว่ามันคือสิ่งที่ว่าเขามันมันละเอียดไง
ของเนี้ยมันก็เป็นที่แบบ
ใช้อะไรขนาดติดเทคขนาดนั้น
แล้วมันใช้หลายเฟรม ถ่ายหลาย ๆ เฟรมต่อกันห้าสิบเฟรมบ้างร้อยเฟรมบ้างอะไรอย่างเงี้ยถ่ายทุกเฟรม
เอาเอาเลยเฟรมอะไร
เห็นความค่อยๆเข้าไปความที่แบบยิบยิบตรงนั้นต้องเห็น
ซีนนี้มันแค่ไม่กี่นาทีเองนะ
โอ้ยนี่เพราะมันไม่เหยียดทีมันเลยต้องถ่ายหลายเฟรม
อ่ะเชิญก่อนค่ะท่าน
น่าจะเป็นซีนที่ทุกคนไม่เคยเห็น ตั้งแต่ตอนหนึ่งถึงสิบมันอยู่ใน EP พิเศษ
ตกใจ
ที่แบบ ครั้งแรกที่มหาสมุทรโกรธคุณต้องรักเรา คือแบบต้องรักกลัวจริง
คุณไม่ได้มาจากมือทำไม
แต่มันไม่ใช่กลัวแบบดราม่านะ มันเป็นกลัวแบบ
เตรียมมาเลย
ทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย
เอานั่งก่อนนั่งก่อน
แค่คนที่เขาจับมือคุณคุณก็ผิดแล้ว
แต่ว่าปากคนนี้จะหมใจ
อยากจะบอกว่าไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่า
อ่ะพูดก่อนเพราะว่าอะไรสายตอนเนี้ยตอนพีคอยู่ได้รู้ไงว่าเข้าข้างควรถอดทิ้งไหม
คือตอนประกบอะเราแค่ประกบเฉย
แหมพี่เมย์ใส่กลับไปก่อน
อะไร
แรงดึงดูดเมื่อกี้แค่ย่อยนะ
ไปเลย
โดนอะ
ไม่แล้วแล้วตอนซ้อมจุบทำไม
ตอนเราอยากจุ๊บอันนี้ยอมรับตรงๆว่าอยากจุ๊บแต่หมายถึงว่า ตอนเราจุ๊บเราแค่จุ๊บต้องการแค่ภายนอก
ปะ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 
เพราะภายนอกจ้ะหนูไม่เคยแค่ภายนอกจ้ะ
เปลี่ยนสาย
Action
ฉันไม่ได้ทำอะไรจริงๆเชื่อฉันนะ
มึงได้มาจากมือทำไม
ฉันเปล่าก็อยู่ดีๆไอ้หมอนั้นก็มานั่งข้างๆฉันเองอ่ะเชื่อฉันนะปาล์มอ่ะขอฉันนั่งกินเหล้าที่บาร์ให้หน่อย ฉันก็ไปตามที่ลูกน้องนายขออ่ะ
เอาไปทำบ้างนะ เอาไปเก็บไปเก็บไว้ใช้
เฮ้ยไม่ได้เราต้องอ่อนโยนเดี๋ยว
ไปฟังมัน
ไม่ฟังอยู่แล้วจ้ะ
เยอะ
เราอ่ะ มีบทเท่าไหนเล่นเท่านั้น
มีบทป้าที่เราไป
ปากไอ้ไม่รู้แดงไม่หมดหรอ
อะไรเดี๋ยวครับทุกคนก็อย่างนี้แหละ มันเป็นซีน flashback ที่
นี่มันต้องตักงี้ปั๊บแล้วกินเลย
ค่ะออกมาปล่อยให้เขาทำไมอ่ะคือจริงๆอ่ะโดยรวมอ่ะอยากให้มันแบบสบายๆมากกว่านี้เป็นกันเองมากกว่านี้ที่นี่บอกว่าอยากให้มันแบบนี้แบบนี้มากกว่านี้เออสบายๆแล้วเพื่อนฝูงมากิน
ใช่ไหมมันคือหน้าที่ที่ต้องทำเครียดเครียดมากกลัวแบบคือไม่อยากกินแล้วแต่มันมันต้องมันต้องกิน
เออเอออาจจะไปตรงนั้น
เข้าใจไหมอ่ะอุ้ยกอดกอดแต่เพียวน้อยกอดทั้งวัน
รู้ทันนะ เราก็อยากบอกพี่เราโดนดุ
ไม่ได้ไปยิงรักแร้
น่ารักมากเลยอ่ะน้องไว้ตอนเราเล่นอ่ะ
ขอบคุณนะตัวใหญ่ๆดิ
โดนบังมิดเลยอะ
เออบังทุกคนเลยของเนี้ย
วางไม่หมด
แต่นี่ทำอย่างนี้ผิดนะเพราะมันเกิดการอย่างนี้ปุ๊บได้
อ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทำแล้วอร่อย
เขาก็เป็นยังไง
แล้วอย่างนี้ต่อ
ก็ผิดเหมือนกัน
แต่แต่ว่าหนูยังมีกิน
เรียกอย่างนี้ปุ๊บแล้ว
อ่ะ
แล้วเป็นยังไงต่อกินกินหอยไปแล้วก็
ไปต่อ อย่างนี้แล้วอย่างนี้
เออ
แล้วก็ไป
การเนาะ
แล้วคืออะไร
ไม่กินข้าวนมปกติ
คืออะไร
นี่ไง
กินกัน
การ
ยังไงกันยังไงต่อแต่อย่างนี้ก็ผิดอยู่ดีเพราะอย่างนี้ปุ๊บลุกปุ๊บ
เห็นกินขนมหวานทุกอย่างอ่ะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอันนี้ก็ผิดอย่างเงี้ยพลาดแล้วอันนี้พลาด
แต่ไม่อ้วนสักที พลาดไง
พลาดคือที่จะมาอย่างนี้
ฮึบฮึบ
อย่างคนแรกก็สวยแล้วไงต่อ
นี่มาอย่างนี้แหละมาอย่างนี้แหละ
แต่อย่างนี้ก็ผิดนะ
ทำไม
ให้เป็นอย่างนี้
แล้วข้าว
นี่เจอแล้ว
เจอแล้ว